สวัสดีครับ เจอกันเช่นเคยนะครับกับเซลเอส เจ้าพ่อเซเลครับ เซ top sale ของเดือนนี้นะครับเซเลปล่อยเยอะที่สุดแล้วครับ วันนี้เราจะไปส่งรถลูกค้าที่บางปะอินนะครับ ตัวนี้เป็น celerio จี เอ นะครับ ราคา สามแสนสองหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผม เหมือนเดิมครับล้อแม็กคาลิปเปอร์เบรก ครับผม สวยๆครับผม ล้อลายนี้กำลังฮิตกับ ภายนอกอันนี้ ดูครับ จี เอ เกียร์ธรรมดานะครับ ประหยัดแรงครับผม เดิมๆไม่มีหน้าจอนะครับเซลเอสยัดหน้าจอให้ไปอีกครับผมเพื่อการใช้งาน พร้อมกล้องหน้านะครับ แต่กล้องหน้ายังติดไม่ได้มันติดฟิล์มครับผม เดี๋ยวรอให้ฟิล์มแห้งก่อนครับเราจะติดหน้าจอให้ลูกค้า มีเบาะหนังนะครับนี่ครับเบาะหนังดำเดินด้ายแดง ครับมาดูด้านหลังนะครับ นี่ครับและที่สำคัญคันนี้นะครับมีขาท้ายนะครับแถมให้นะครับ อันนี้หน้าวิทยุเดิมนะครับคืนให้ลูกค้านะครับ ไม่มีอะไร นี่ครับขาท้ายแท้ศูนย์นะครับ แถมให้ลูกค้ายังไม่แกะพลาสติกเลย อันนี้ลูกค้าเริ่มเพิ่มเป็นตะข่ายด้วยนะครับ แถมให้เลยนะครับตะข่าย เก็บของ นี่ครับ ผมเดี๋ยวยังไงคันนี้เดี๋ยวเราจะไปส่งคุณลูกค้าที่บางปะอินกันนะครับ เดี๋ยวถ้ามีใครมีใครสนใจนะครับ ติดต่อเบอร์ด้านล่างเลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปส่งลูกค้าก่อนนะครับผม